ชาวราศีมีนทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันกับเรากับช่องต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกันถึงเรื่อง ที่ผ่านมาในช่วงของเดือนเมษายนนั้น ได้มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเกิดขึ้นต่างๆนานา มีทั้งสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง คล้าวปะปนกันมา สิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บางครั้งก็ ทำให้ตัวเรานั้นต้องตกงานก็มีบางครั้ง ก็ไม่มีงานที่จะทำไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ สรุปแล้วเราก็ต้องว่างงานอยู่ในช่วงของเดือนนั้น ก็มีบางท่านได้งาน ก็เงินเดือนก็น้อยแทบจะไม่พอใช้ก็มีบางท่านนั้น ก็มี ที่เรียกว่าภาระที่จะต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวอีกหลายคน ช่วงนั้น จะไปขอหยิบขอยืมใครก็ยากบางคนก็ไม่ยอมให้ ยิ่งเป็นพี่เป็นน้องกันก็ยิ่ง ไปกันใหญ่ในช่วงนั้น เดี๋ยวนี้คนเรามีแต่เรื่องราวกับพี่ๆน้องๆส่วนมากจะเป็นเรื่องของสมบัติหรือมรดกตกทอดบางท่านนั้นก็แบ่งไม่เท่ากัน ก็พาให้มีเรื่องมีราว กันในช่วงนี้บางท่านก็ขึ้นโรงขึ้นศาล ส่วนส่วนมากนั้นก็จะเป็นพวกพี่ๆน้องๆเสียมาก ชาวราศีมีนในช่วงนี้ที่ผ่านมานั้นภายในช่วงของเดือนเมษายนที่ผ่านมา บางท่าน เป็นลูกน้องเขา ทำงานตัวเป็นเกลียวบางครั้งก็ยังโดนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดี ชาวราศีมีนนั้นที่ผ่านมานั้น ในช่วงของเดือนเมษายน บางท่านที่ทำงานของโรงงานบางท่านก็ถูกออกจากโรงงานก็มีบางท่าน ก็เคราะห์ร้ายโดนพักงานกันก็มีในช่วงนั้นหลายคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ บางท่านก็ทำการค้าขายในช่วงนั้นก็ขาดทุน กำไรก็หด ลูกน้องก็ไว้ใจไม่ได้ บางคนก็เห็นเงินตาโตชาวราศีมีน บางท่านนั้นที่ทำงาน รับเหมา ก่อสร้างในช่วงของเดือนเมษายน ที่ผ่านมานั้น บางท่านก็มีการที่เรียกว่าใช้จ่ายมากขึ้น บางท่านนั้นก็ต้องซื้อของใช้ บางท่านก็ต้องซื้อเครื่องมือเพิ่มขึ้นมาอีก บางชิ้นบางอันนั้น บางอย่างก็มีการผุพัง สำหรับในด้านเครื่องมือการ ทำงานก่อสร้าง ก็จำเป็นต้องซื้อใหม่ จึงทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกในช่วงของเดือนนี้ บางท่านนั้นชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้บางท่านก็ ทำงาน ขับรถรับจ้าง บางท่านก็แทบจะไม่คุ้มค่าน้ำมัน คนที่เรียกใช้บริการก็น้อย มีบ้างก็ไม่คุ้มกัน แทบจะเอาตัวไม่รอดในช่วงนั้น ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้น ช่วงนั้นเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่ต่อจากนี้ไปนับตั้งแต่ ภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ต่อจากนี้ไป จะมีข่าวดีมาหาชาวราศีมีนบ้างละ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้น จะเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภ ช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีดวงชะตาที่เข้มแข็ง ช่วงนี้ก็ถือว่า ไม่ต้องดิ้นรนก็ยังได้ ดวงชะตาจะนำพาเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านใดที่ยังว่างงานในช่วงนี้ ก็จะมีเพื่อนฝูง มาชักชวนให้ท่านนั้นได้ไปทำงานด้วยกัน จะเป็นงานที่ดีมีความมั่นคง ถึงจะเป็นงานใหม่แต่ท่านก็ทำได้ โดยที่ไม่ติดไม่ขัดอะไร ท่านยิ่งขยัน ท่านก็ยิ่งมีเงินมากขึ้น ก็ขอให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนบางท่านนั้นก็ชอบการที่เรียกว่าค้าขาย ช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสดีของชาวราศีมีน ที่ จะได้รับผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนที่ดี ท่านจะมีกำไรกำไร ท่านจะไม่คิดมาก่อนเลยว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น อาจจะเกิดขึ้นมาอีกครั้ง ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ชาวราศีมีนในช่วงนี้บางท่าน ที่เป็นเซลล์ที่เรียกว่าขายของ ไม่ว่าท่านจะขายของอะไร ท่านจะขายดิบขายดี เหตุนี้ก็เพราะว่าท่านพูดจาที่เรียกว่าพูดจาไพเราะเหมือนกับตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์ในตัวของท่าน ท่านจะพูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือ เชื่อฟังจึงทำให้ท่านนั้น ขายของได้ดี เป็นที่นิยมของคนทั่วไป งานดีเงินดี ก็มีตามมาชาวราศีมีนทุกท่านนั้น ภายในช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เรียกว่าเอาใจช่วยท่านอยู่ในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรไม่ว่าจะ ขอยืมเงินหรือว่าขอยืมอะไร ก็จะได้มีคนนำพาหรือว่ามีคนสนับสนุนให้ท่านได้ สิ่งที่ท่านต้องการ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ให้ระวังอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมีเรื่องกับพี่ๆน้องๆ เกี่ยวกับในเรื่องมรดก อาจจะได้ไม่เท่ากันก็มี จึงทำให้มีเรื่องมีราวกันได้ อีกหนึ่งสาเหตุนั้นก็คือในเรื่องของ ถ้าหากว่าท่านทำงาน ทำงานร่วมกันเกินสามคนขึ้นไป ก็จะมีปัญหา จะมีการที่เรียกรังเกียจกันก็มี บางครั้งก็อิจฉาตาร้อน มิ ไม่อยากให้ใครได้ดี บางครั้งก็ชิงดีชิงเด่นกัน ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ ในด้านการเงินนั่น ท่านจะมีเข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการเงินนั้น จะเข้ามาหาท่าน บางครั้งก็มาก บางครั้งก็น้อย ขึ้นอยู่กับที่ท่านทำงาน แต่ละวัน ท่านมีรายรับ ท่านก็ต้องมีรายจ่าย ท่านจะมีรายจ่ายเป็นบางครั้ง บางครั้งก็จ่ายมาก บางครั้งก็จ่ายน้อย ช่วงนี้ก็จะจ่ายเกี่ยวกับในด้านของ ค่าเช่าบ้าน บางท่านก็ค่าทะเบียนรถหรือประกันรถ แต่ต่อไปนี้ทางโรงเรียนก็ใกล้จะเปิด ท่านก็ ถ้าหากว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กก็จะต้องเตรียม ที่เรียกว่าซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า และต้องซื้ออุปกรณ์การเรียน เรียกว่าเป็นรายจ่ายอีกอย่างหนึ่ง ทั้งนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในช่วงนี้ท่านก็มีรายรับ เข้ามาพอ พอเพียงที่จะมีการจ่าย ท่านจ่ายเท่าไรท่านก็ไม่เดือดร้อน เพราะรายรับของท่านมีอยู่เป็นประจำ บางท่านที่ไม่มีพอใช้ ก็ต้องไปหาหรือว่าไปขอหยิบขอยืมเขา แต่ก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่เรียกว่าโชคดีมีคนคอยช่วยเหลือเรียกว่าท่านเอ่ยปากอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ไม่ว่าในเรื่องของการเงินท่านก็จะได้ทุกครั้งเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่ ความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้ถ้าหากว่าคนเป็นโสดช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆเหมือนกับว่ายังจะดูใจกันไปก่อนยังไม่มีอะไร บางท่านที่คบกันมา นานแล้วก็คบกัน แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนในช่วงนี้ ถ้าท่านใดมีคู่อยู่แล้วความรักของท่านนั้นก็ จะสดใสหรือว่าสดชื่น จะทำอะไรท่านก็ปรึกษากันก็ถือว่าความรักของท่านนั้น มีความแน่นแฟ้นเรียกว่าจับมือกันไม่ปล่อยก็ถือว่าเป็นโชคดีไป สำหรับในด้านสุขภาพภายในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านอย่าคิดมากถ้าหากว่าท่านคิดมากจะทำให้ท่านนั้นอ่อนแอ ลงไปได้ มิฉะนั้นอาจจะเกิดความดัน จะทำให้ตัวของท่านนั้นเจ็บป่วยลงได้เพราะฉะนั้นท่านควรจะ ไม่คิดอะไรควรจะวางตัวให้อยู่ในที่เงียบหรือว่าอยู่ในความสงบก็ถือว่าดวงชะตาในช่วงนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วถ้าหากดวงของท่าน ไปในทางที่ดีถ้าหากว่าท่านอยากจะทำบุญทำทานในช่วงนี้ก็จะเป็นการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาของท่านนั่นให้รุ่งโรจน์และโดดเด่นขึ้นไปอีก ชาวราศี มีนทุกท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปของเราแล้ว ก็ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึก แล้วเราก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับ